ขออนุญาตครับ เมื่อกี้ได้ยินท่านอาจารย์พูดถึงเรื่องจิตในจิตนะฮะ แล้วก็การตามดูจิตนะครับ
อ่าฮะ
อยากให้ท่านอาจารย์ช่วยอธิบาย แล้วก็จะทำยังไงถึงจะสามารถทำได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่าฮะอ่า คือการตามดูจิตของพระเจ้าเนี่ยคือให้ พระองค์ตรัสว่า อาศัยอนาปาอีกเช่นกัน นะ ดังนั้นการที่พระเจ้าบอกตามดูกายเวทนาจิตธรรมเนี่ยพระองค์ใช้อนาปาตัวเดียวเป็นตัวอธิบาย เพราะอนาปาลมเนี่ย มันจะรู้ได้ด้วยการที่เอาจิตมารู้ลม การรู้แค่สองธาตุมารู้กันเนี่ย ครบทั้งสติปัฏฐานสี่เลยไม่น่าเชื่อ เห็นได้ทุกแง่มุมนะ ดังนั้น การเห็นจิตในจิตเนี่ยผู้เจ้าให้เป็นผู้ รู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิต ทำจิตให้ปราโมทย์ทำจิตให้ตั้งมั่นทำจิตให้ปล่อย อาการอย่างเนี้ย ชื่อว่าเห็นจิตในจิต ซึ่งอาการอย่างเนี้ย จะมีในขณะที่เรารู้ลมหายใจ แล้วเราเนี่ยพลิกมุมมาดูจิตที่กำลังรู้ลม ไม่ได้สนใจลมละสนใจจิตว่าจิตกำลังรู้ลม สนใจว่าจิตกำลังไปรู้อะไร จิตไปรู้เวทนาจิตไปรู้สัญญาจิตมารู้นี่ เราตามรู้การทำงานของจิต แต่การตามรู้เนี่ยระวังมันคำว่าตามรู้ของภาษาไทยกับของพุทธเจ้าจะ ไม่ค่อยเหมือนกัน การตามรู้เรานึกว่า คิดแล้วก็ตามรู้ความคิดไปเรื่อยๆไม่ใช่ นะ รู้การคิดปุ๊บต้องรีบวาง รับรู้อารมณ์ใดปุ๊บต้องรีบวางเพื่อไม่ให้เกิดอนุสัยความเคยชิน ในการสร้างภพ เนี่ย ไม่งั้น เราจะเกิดความเคยชินเราต้องรู้ศัพท์เทคนิคอีกคำหนึ่งที่พระเจ้าตรัสว่า สัญโยคะ แปลว่าจิตเนี่ย ผูกติดกับอารมณ์เพราะอำนาจของความเพลิน จิตไปรับรู้อารมณ์ปึ้ง ไม่ยอมปล่อย รับรู้ปุ๊บ รู้ต่อ การรู้ต่อเนื่องไปเรื่อยๆเนี่ยผู้เจ้าเรียกสัญโยคะ keyword นี้สำคัญมาก นะแปลว่าจิตกำลังผูกติดกับอารมณ์เพราะอำนาจของความเพลินธรรมราคะธรรมนันทิเพลินและพอใจ ถ้ามีเพลินจะมีพอใจถ้ามีพอใจจะมีเพลิน โยมบอกเฮ้ยโยมไม่ได้พอใจอารมณ์นี้เลยแต่เพลินไหมล่ะ ผูกติดไหมล่ะถ้าผูกติดคือพอใจ ผูกติดคือเพลินนี่มันเชื่อมโยงกันหมด เรารวมพระสูตรต่างๆเหล่านี้ไว้ใน หนังสือเล่มนี้อินทรีย์สังวรหกสิบกว่าพระสูตรของความสอดรับกันของคำพุทธเจ้า พุทธเจ้าจะไม่เคยสอนให้เราเนี่ยมีจิตไหลตามอารมณ์ไปเลย มีแต่ทิ้งหมดทิ้งทิ้งทิ้ง นะ ยิ่งทิ้งไวยิ่งดีเพราะนั่นคือทำให้ภพดับไปเร็วที่สุด นะ และโยมต้องแยกภพกับชาติให้เป็น ภพเนี่ยผู้เจ้าเปรียบเหมือนผืนนา วิญญาณเหมือนเมล็ดพืช เมล็ดพืชพอปลิวตกลงไปบนผืนนาปุ๊บ ก็เรียกว่ามีที่ตั้งคือเรียกว่ามีภพ นะ แล้วมันเนี่ยจะงอกขึ้นด้วยน้ำ น้ำลดเมล็ดพืชไป พระองค์ตรัสว่าน้ำเปรียบเหมือนนันทิราคะ เพลินพอใจ นะ นั้นพอน้ำลดเมล็ดพืชเมล็ดพืชจะงอกขึ้นมา การงอกเนี่ยเรียกว่าชาติ นะ การงอกก็คือการที่จิตผูกติดกับอารมณ์ คือการเกิดหรือชาติ ชาติมีขึ้นแล้ว ดังนั้นเมล็ดพืชจะงอกโดยไม่มีที่ตั้งได้ไหมไม่ได้ นะ เพราะชาติเป็นเพราะภพเป็นปัจจัยชาติจึงมี เนี่ยเห็นนะ ดังนั้น วิญญาณต้องมีที่ตั้งก่อน หรือวิญญาณต้องไปตั้งในอารมณ์นี้ก่อนก่อนจะผูกกับอารมณ์ไปมันต้องไปตั้งก่อนแล้วมันถึงจะผูกกับอารมณ์นี้ไปได้ นี่ขั้นตอนเป็นอย่างนี้ นี่คือความละเอียดของปฏิจจสมุปบาท นะทำให้เราเข้าใจเหตุผลว่าทำไมทิ้งอารมณ์ไปทำไมอะสอนทำไมให้ทิ้งอารมณ์ ไม่ใคร่ควรมันเหรอไม่อยากรู้ปัญญาจะเกิดยังไงล่ะ ไม่เอาปัญญาตรงนั้นไม่เอา ปัญญาปฏิจจ์เนี่ยปัญญาคือทิ้งเห็นดับไปรู้เห็นเกิด นะ เกิดกระดับคืออริยสัจสี่ สั้นๆตรงๆเป๊ะๆ เรียกว่ายิงแม่นยิงตรงละเข้าประเด็น นะ แต่ถ้าโยมไหลตามไปเรื่อยๆ โยมกำลังไปสนใจเนื้อเรื่องมัน แล้วจะลืมการเกิดการดับ เนี่ย